นี่ทำงานซะบ้างสิ นั่งดูอยู่ได้
นี่ทำอะไรช่วยกันบ้าง
ฉัน
ข้างบนนะจัดข้างบนบ้าง
ฉันก็จัดดอกไม้เสร็จแล้วล่ะ
ฉันปลื้มใจเห็นทำกันสองคน ปลื้มใจแทน
นี่เรามีหน้าที่นะ
มาที่คุณมาถามกันหน่อย
สงสัยอะไร
อย่างนี้นะ เรามาเฝ้าเนี่ย
โอ้ย เออ
ทำความสะอาดแล้วมาเฝ้าไอ้อันเนี้ย
ไอ้อันนี้เรียกเขาไปได้ไง
เขาเขาเรียกว่าธนู
ของเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองไป
นั่นแหละต้องคอย
ฉันไม่รู้จักอะไรกับมันธนูอะไร
มาแล้วท่านอำมาตย์ผู้ใหญ่
อ้าวถามเขาดูนวด
เสร็จแล้วยัง
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อามาสม
ผมผมคุมทำเรียบร้อยครับ
เออดี
มันมัน
ใกล้งานแล้ว
นี่ไอ้เรื่องที่เราข้องใจกันเนี่ย คือให้จัดพิธีทำอะไรเนี่ยหน้าพระลานเนี่ย
ข้องใจอะไร
คือผมข้องใจนะแล้วนี่ผมต้องเฝ้านี่อันเดียวนะ
นี่
อ่า
เพราะมีชาวบ้านมาบนบานศาลกล่าว
นี่แกรู้เปล่าเนี่ย
จะเอาเทียนมาปักตรงนี้อยู่เรื่อยเลย
นั่นแหละสิมันไม่
เฮ้ย โอ้โห
ทำช่วยไม่ได้
ระวัง
เห็นเป็น
เขาถึงให้คอยเฝ้านี่ไม่ใช่ของต่ำๆนะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เป็นธนูระดับมหาธนูเขาเรียกรัตนธนูหรือมหาธนูโมลี
ก็
อ๋อ
มันเป็นเป็นมามายังไงมาอยู่ที่นี่
ของใครรู้ไหมอ้าวพระอิศวรท่านเอามาไว้
เนี่ย
เออ
เอาไว้เมืองเราเหรอ
นี่อย่างนี้นะนานมาแล้วนะพระอิศวรนี่ท่านไปปราบยักษ์ตัวหนึ่ง
มันเป็นไง ชื่ออะไร
ชื่อตรีบุลัม
ยักษ์ชื่อตรีบุรพ
เออ ไอ้นี่มันได้พรทำยังไงยังไงก็ฆ่ามันไม่ได้
อ๋อ
<coughs> ใช้สอนเนี่ยนะ
เล่มเนี่ย
แล้วลูกศรอะไรรู้ไหม
ก็ลูกศรกับธนู
ไม่ใช่พระนารายณ์
ลูกศรนี่ใช้องค์พระ
เออ
อะไร
นารายณ์
ก็แผลงไป
เป็นไง
อ๋อ
ปราบมันได้ท่านก็เลยให้ไว้ที่เมืองมิถิลาเนี่ย
เมืองเราเนี่ย
แล้วว่าอีกปางต่อไปเนี่ยพระนารายณ์อวตารเนี่ยจะมายกได้
นี่เหรอ
เออ
นี่ท่านอมาตย์สม เรื่องเรื่องเรื่องลูกธนูอะไรเนี่ยของคู่บ้านคู่เมืองเราดีแล้วแต่อยากจะรู้เรื่องอะไรนางสีดาหม่อมแม่สีดาเนี่ย
เขาจะมีพิธีทำไม
ได้ข่าวว่าเจ้าเมืองเรานี่ท่านไม่มีเมียไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่เคยมี
แล้วจะมีลูกได้ยังไงไม่มีเมียแล้วมีลูกได้ไงนางสีดา
ท่านครับ อ๋อนี่แกไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เพิ่งมาอยู่
ก็ตอนนั้นนะที่ทรงเบื่อราชสมบัติเสด็จออกบวชนี่ฉันเป็นพี่เลี้ยงเป็นอุปถากไป
อ่า โยมอุปถากโอ
เออไปค้อยดูแลก็เจ็ดวันทีท่านลงสงน้ำเออ
เจ็ดวันอาบทีเดียวเหรอ
โอ้ไม่ไม่เหม็นแย่เหรอ
ปกติท่านใช้เช็ดตัวเอาแหมบำเพ็ญเคร่ง
โอ้โห
วันหนึ่งก็ผัดผ้าอาบหลายหลายขันหลายขัน
อาบที่กี่ขัน หลายขันนะอืม
เกินห้าไหม
ท่านอาบห้าขันบ้านฉันขันอาบห้าคน
อ๋อ ขันอะไร
ฮะ
ขันอุปกรณ์
ขันอะไร
นี่
ขันไก่
ท่านอาบห้าขันแล้วขันอาบห้าคน อาบน้ำคนหรือน้ำไก่
อาบแล้วขันไปด้วยเหรอ
อาบน้ำคนหรือน้ำไก่อะไรเนี่ย
นี่
แล้วยังไงยังไง
อย่างนี้ขณะลงสงกัน
ลง เออ
สงเฮ้ยอะไรวะนะ
ไหน
ไหน
นั่น
ไหน
เฮ้ย
ต้องทีวี
เล่าให้ฟัง
อ๋อ
ชี้ส่งเดชไปได้
อ่า เอ้ยสงอะไรน่ะลอยตะคุ่มตะคุ่มมาไปเอามาดูที่ฉันก็ไหว้ไปเอามา
แล้วแล้วถ้า เออ
สวะ
ถวาย
อะไร
สวะสวะ
ไม่ใช่
นี่ก็ช่วย
พระอบ
พระอบลอยน้ำใหญ่ขนาดไหน
พระอบใหญ่ พอมาถวายท่านก็เปิด
เปิดพระอบ
เจอเด็ก
ฮะลูก
เด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงนอนโอ้ยสวยงามท่านก็เลยเอามาเลี้ยง
โอ้ใคร
เด็กเด็กอยู่ในพระอบ
ไว้ เออ
เขามีแต่เด็กหลอดแก้วนะไอ้นี่มี
ใคร
หายใจเฮ้ยมีแค่เด็กลอยแก้ว
เด็กพระอบ ไม่ไม่รู้
ใจร้ายใส่พระอบมาแล้วไม่ตาย
เออ
ไม่ตายเอา
เอามาเลี้ยงเหรอ
มาเลี้ยงไว้
เฮ้ยเลี้ยงยังไงท่านเอานมมาต้มที่ไหนให้กินน่ะ
มี
นมใคร
นมอะไร
ก็เนี่ยพอร้องท่านไม่รู้ทำไงท่านอธิษฐาน
ไอ้ฉันว่า
ว่าถ้ามีบุญ เด็กคนนี้มีบุญแล้วท่านจะได้อุ้มชูเลี้ยงดูต่อไปให้พระหัตถ์ท่านเนี่ยให้นิ้วเนี่ย
เออ
มีน้ำนมไหลออกมาพอเสกเออมี
นิ้วคนเหรอ
มีมีมีได้ไง
น้ำนมไหล ออกมาดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แหมทำท่าน่ากินจัง
แหม จุ๊บจุ๊บแหมฉันก็ลองอธิษฐาน
แล้วได้ไหม
เออเป็นไงเป็นเหล้าเป็นเหล้าหรือไง
เป็นไง
เนื้อเป็นเหล้า
นี่ สมัยนี้นะ
เออ
สมัยนี้ระวังเด็กอาจจะมีเชื้อโรคเข้ามาในตัวเพราะนิ้วท่านน่ะให้ดูทุกวันไม่มีการพาสเจอร์ไรส์เลย
ทำไม
ไม่ใช่นะดู
กินสะอาดจัง
แม่
ท่านเนี่ย
เราเป็นเป็นหมอแม่สีดานี่ใช่ไหมอ๋อ
นี่ก็ เออพอเอโตท่านก็ศึกกลับมาครองเมืองเวลานี้สิบหกปีได้แล้ว
นางสีดาเนี่ยอายุสิบหกสิบเจ็ดแล้วเหรอ
เออนี่นี่จะจะเล่าฟัง
เออ
พอได้มาเลี้ยงนะท่านก็นึกเอ๊ะโสมจะตั้งชื่อยังไงดีเออให้ฉันคิดให้ฉันก็คิดเอ๊ะขอเดชะชื่อตุ๊บป่องดีไหม
อืมอืมอืม ชื่ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะมีอะ
มีเหรอคนบ้าอะไรชื่อตุ๊กป่อง
ไม่ใช่กับพระอบลอยตุ๊บป่องตุ๊บ
อ๋อ
ไม่เพราะ
ป่องมาท่านบอกไม่ดีอ่ะไม่ดีฉันก็บอกเอ๊ะ
เออเปลี่ยนใหม่ ชื่ออะไร
ได้โปรดอ่าชื่อพึ่งดีไหม
มันแน่
ทันสมัยนะด้วยท่านบอกท่านบอกไม่ได้
ทันสมัย
ทำไม
ประเดี๋ยวไม่เรียนหนังสือ
อ๋อ
ท่านบอกไม่เอาไม่ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ท่านเลยตั้งท่านเอง
ว่า
ชื่อหม่อมแม่สีดานี่แหละ
โอ้ชื่อผมไหม
นี่แหละนี่เตรียมให้พร้อม
เออนี่แล้วแล้วแล้วยกนี่ใครจะยกได้ไหม
คือ นี่เอางี้ดีกว่า
อะไร
อ่ะเอาไปเล่ม
อะไรอ่ะ
รามเกียรติ์อ่านแล้วป่ะ จะให้ฉันเล่าทั้งคืนหรือ
ของ
เดี๋ยวนี่อย่างนี้ดีกว่า
ไง
เออ
เอ๊ะทำไมรู้ละเอียดเกิดรู้ตั้งอ่ะ พระอิศวรแผงสอนเป็นลูกธนูมาอยู่
เออ
อ่ะ
เมืองเรานางสีดาเกิดยังไงใครเป็นคนเลี้ยงรู้ได้ไหมรู้ละเอียดตั้งรู้ได้ท่านรู้ได้ไง
ใคร ฉันอะ
เออ
แกไม่รู้เหรอ
ไม่รู้อะ
ฉันเป็นคนเขียนบทให้เขาเล่นกัน
มาโถ แล้วก็เอาไหม
เอออย่างนั้นไอ้เรา
ไม่ได้ว่าไม่น่าจะเล่าทับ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 
แม้เล่าเป็นฉาก
อ๋อ
เออ
อะไรเกิดตั้งสมัยพระอิศวรนี่เหรอ
เออ
ก็สมัยเป็นสวนนี่ก็เนี่ยทั้งหมดก็ทั้งพระอบเนี่ยเสเขาก็รู้ทุกอย่าง
ใครเสไหน
ไหน
ไอ้อะไร
สมไอ้สม
โต
แหมหน่อยนี่งานนี้ไม่ใช่เล็กๆนะ
เชิญใครมั่ง
ทำไม
ท่านบวงสรวงเชิญพระอินทร์มาเป็นประธานนะ
เฮ้ยใครจะไปเชิญพระอินทร์
เฮ้ยไปใครจะ
พระอินทร์จะมาได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ทำไมทำไม
ท่านต้องมีแหมมันท่านไม่ว่างนะ
พระอินทร์น่ะเหรอ
ทำไม
ท่านต้องคอยเปิดประตูน้ำอยู่นะ
โถ่ไอ้นี่ก็
ต้องน่าไป
มันโตน้ำพระอินทร์
ไอ้ยาหรือไง
บ้า
ท่านบวงสรวงเนี่ยเชิญมาแล้วแล้วทุกบ้านทุกเมืองเลยจะมาหมด
โอ้งานใหญ่
นี่หน้าที่ต่อไปพวกเรา
อ่ะ
นอกจากจัดคอยดูแล
พวกไหน
รับแขกบ้านแขกเมือง
รับแขกเมืองด้วย
จะมาเยอะเหรอ
ที่มาเนี่ยมาเยอะ
แต่ฉันขอลาขอลาพ
ให้เตรียม ทำไมู
ดภาษาต่างด้าวไม่เป็น
อืมไม่ต้องแล้ว
เขาว่ามีมีจีนมาด้วยนะเจ้าองค์นี้เคยไปเชิญมา
ไม่รู้อะ เอาละดูแลพร้อมนะ
อ่ะพร้อมแล้วจบ
จะได้ไปกราบบังคมทูล
ไปทูลเลยเชิญเด็ดได้เลยเชิญเด็ดได้เลย
เออเออ
ที่บอกของพระราชเออ จะกู มาน ราชทานรุ่งเรืองเออ เป็นเมือง ใหญ่ มีนามมิถิลาเออ เออ กรุงไกล ท้าวชนก ภูวนายเออ เธอครอบ ครอง เหลือกเนตร สมเนตร เอย นุชนาถเอยด้านสวัสดเอยประวัตินาย เอยหาไทยสอง รามตะลึงพึงพิษ เออ นวล
ละออง เออ
สีดามองจ้อง งาม เอยความ อุรา
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม บัดนี้สมเด็จพระอินทร์ปินเทวราชทรงพระกรุณาเสด็จมาประทับเป็นประธาน พร้อมด้วยบรรดาเทพบริวารทั้งเทพบุตรและอัปสร พระมหาวสิทธิ์และสวามิตรฤาษี ทรงนำพระรามราชจักรีพร้อมด้วยพระรักอนุชาเสด็จมาจากกรุงศรีอโยธยาพระพุทธเจ้าข้า
ท้าวมหาชนก จึงมีวาจาประกาศไป ในที่ประชุม ว่าเรายินดีที่มาชุมนุมณที่นี้ อันมหาธนูโมรีเป็นรัตนาเทพาวุธ ของพระอิศวรปินมกุฎ จอมไกรลาศ ใช้พิฆาตตรีบุรามน้ำใจร้าย แล้วพระราชทานไว้สำหรับพระนารายณ์เมื่อวายุกูล แม้นผู้ใด ใครจำรูนด้วยพระบุญญา ยกมหาธนูคู่ภารานี้ขึ้นได้ เราจะอภิเษกสีดาอรไทยยอดเยาวลักษณ์ ให้เป็นเอกอัครสุรกัญญามิ่งมหิสี ขออัญเชิญองค์อินเป็นสักขี ใน พิธี สีบวร
อ้าว บรรดาเจ้าเมืองทั้งหลายน่ะ
อ้าวเชิญเชิญเด็ด
เชิญเสด็จเข้ามาสิ
เชิญเสด็จเข้าสู่ประลัมพิธีได้พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเอาผมแล้วเอาไอ้นี่ครับ
แล้วแต่องค์ใดก็ได้
องค์ใดก็ได้ องค์ใดก็ได้
เชิญท่านก่อนก็ได้เชิญท่าน
เชิญฉันนะ
อ่าเชิญท่านก่อน
เชิญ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 
สลามอะลัยกุมครับข้าพระพุทธเจ้ามีนามว่าคาราคสังบังกะโร
อะไรนะอะไรนะ
คาราคสังบังกะโร
โอ้ชื่อพินเลย
ตาเขาตั้ง
มาจากไหน
นี่มาจากอินเดียครับ
โอ้
โอ้
เชิญที่
คาราคาซังเนี่ยที่จะให้ยก
อะไรนะ อ๋อหมายความว่าให้เหยียบแล้วน้ำปล่อยออกมากินใช่ไหม
อธิบาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่กดน้ำ
อ่าผมนึกว่าที่กดน้ำนะ
อันนี้แท่นตั้งธนู
มหาธนูถ้าใครยกได้ ก็จะได้พระ แม่สีดาเป็นคู่อภิเษก
วงต้องถามอะไรหน่อยนะครับอย่างนี้เรียกอะไรนะ
อ่า มหาธนู
มหาธนู
ใช่
ไม่ไหว
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ธนูครับ
อะไร
งูเขียวครับ
ว่าโธ่
มหาธนูเป็นรูปพญานาค
โอ้หมายความว่าให้ผมยกนะ
ยกขึ้นได้
ถ้ายกขึ้นได้เนี่ยจะนี่แล้วก็ชนะ
ครับ ชนะแล้วใครจะให้รางวัลครับ
นี่จะพระราชทานพระเจ้าแม่สีดาโน่นให้เป็นคู่พิเศษ
นี่
แหมเห็นหน้ากระปิ๊งแล้วครับ
<laughs> ยกให้ได้ก่อนยกให้ได้ก่อนแล้วได้
ยกก่อนนะ
รับรอง เอาเชิญเลยเอาท่าน
ไม่ขยื่นเลย
เป็นไงครับคาราคาซัง
คาราคสังดูแล้วครับ
ทำไม
นี่
ฮะ
คุณเล่นตลกนี่ครับ
เล่นยังไง
ทำไม
เอากาตราช้างตาไปนี่ครับนี่เดี๋ยวนี้ก็ยกอะไรก็ไม่ขึ้นสิ
โอ้ ใครก็จะไปทำอย่างนั้น
ต้องยกได้
นี่ยกไม่ไหวคอยดูนะเดี๋ยวจะต้องมีใครเขายกขึ้นสักคนหนึ่ง
ลองอีกทีได้นะลองอีกทีได้มีสิทธิ์ให้อีกทีให้โอกาส
อ่าเอาให้อีกที
อึ๊บ อึ๊บ
ไม่ไหวแล้วครับ
เป็นไง
มันจะออกครับ
ให้
ทุกอย่างมันจะออกไม่ไหวครับ
ให้เมืองอื่นมั่ง ให้เมืองอื่น
ยังไง
ทำไปขายหน้าเปล่าๆครับ
ก็เตือนแล้ว
เชิญเด็ด เชิญเด็ด
มา
โอ้ยกยากเย็นก็คืน
เชิญเด็ด
เชิญเด็ดเชิญเด็ด
เชิญแหมนี่เจ้าองค์นี้ท่าทางน่าเกรงขาม
มา นี่
ข้าพระพุทธเจ้าในนามของเจ้าเมือง
อ่าเชิญ จำเมืองอะไร
ไม่ยอมบอกเมือง
ทำไม
เราถือเป็นความลับ
อ๋อ
เราหนีเข้ามา
เมืองอะไร
เป็นความลับไม่บอกเดี๋ยวเจ้าตามไป
ไม่บอก อ๋ออ่ะเชิญเชิญเชิญยกอ่ะ เจ้าเมือง
เจ้าเมือง
เดี๋ยว
เรา
ฮะ อะไร
อะไร
เฮ้ยอ่อนนี่หว่า
ทำไม
ทำไม ทำไมก็
เป็น
นี่ไม่เฝ้าวัดนะ
เฮ้ยอะไรเฝ้าวัด
วัดอะไร ฮะ
เฮ้ย
นี่เขาเจ้าเมือง
นี่ทั้งไม่ใช่หน้าอ่องอย่างเดียวนะ
นะ
ปัญญาก็อ่องด้วย
นี่ยก
นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาหิน
มา
นี่เจ้าเมือง
นึกกระตุ๊กตาหิน
เชิญ
นี่ตาไม่มีแวว
อ่านี่ยกได้แน่นะ
ถ้าเราทำการสำเร็จในครั้งนี้นะ
อ่า
อ่า
เจ้าจะได้เป็นพงศลิก
แม่อย่างนั้นเหรอโอ้โหเป็นพระเดชพระคุณ
มา มีเมืองอยู่เหรอ
ก็หาเอาใหม่สิ
เอายกนี่ยกให้ได้อ่ะ
ยกรู้กติกายัง
อ่า
นี่เหมือน
อ่าอะไร
เหมือนจริงๆเหมือนตะแปะเฝ้าประตูวัดภูอ่ะ
แหม
แม่
เขาอ่อนเนาะไม่ต้องไม่
ไม่ต้องนับถือไม่ต้องฉันคนธรรมดา
อ่า อ้าว ทำอะไรเขาใช้กำลังภายในอ๋อใช้กำลังภายใน
อะไร
เป็นไง
อะไร
เหนื่อย
ปะโถ ก็แก่แล้วเออเอา
เราจะต้องหักหน้าเจ้าแขกขายโรตีให้ได้
อ่า
มา
แม่มาดเยอะเกินไหม
เยอะเกิน นี่เขาเรียกท่าดีทีเหลว
ดีๆเออ เฮ้ย เออ
ไม่ขึ้นไหม
นี่นะ
ตบหัวเจ้าเมืองได้ไง
มามา ไปนั่นได้ไง
นี่ก็ได้นี่ก็พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงตบได้
อ่านายเท้าอ่านายเท้าลืออย่าง
เขาเรียกอ่า เกือบเกือบเหมือนกันเกือบเกือบ
อ่า
เฮ้ยมีสิทธิ์นะ
มันตบหัวเจ้าเมืองอะไรยังไง
ลองเลยสิ
ขยับอะไรเนี่ยขยับนิด
ไม่เอา
นี่ ขยับแล้ว
อย่างนี้ไม่ยอมเดี๋ยวมันตบหัวเอาอย่างนี้หมกเรื่องเลย
อ่ะ มือเดียวมือเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวก็โดนอีกอะ
นี่
อะ
นี่ยังยกไม่ไหวจะยกทั้งแท่ง
ไปยกแทนได้ไงเล่า
ให้คนอื่นเขาลองนะ
นี่อีกทีเดียวให้อีกทีเดียว
นี่
เวลาเขาสอนเนี่ย
อ่า
แขกเขายังจำแม่เขาว่าต้องทำกฎอย่างนี้นี่ดันขึ้นนี่มันก็หลุด
อ่า
อ้าว มันมันจับอย่างนี้เนี่ย
อ่ะ เร็วๆเข้าอ่ะ
แขกแขกกระทายไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่ะกูจับอย่างนี้ก็ได้
เอาอีกทีอ่า
เออเดี๋ยวจะกันไม่ขยับอีกแล้ว
อ่ะ ไม่ออกเอาคนน่ะเอา
ไม่เอากูยอมแพ้เลยว่ะ
หมดติดให้โอโออื่นก็ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไหนโอ้ไหนอ่ะ
โอมี
อ๋อยังเหลือ
เอ้ยจะรู้นี่รู้นี่ใคร
เชิญพระเจ้าค่ะ
จองยืนหยัดพระหัตถ์ขวา อันมีลักษณะ ประพัดสอน งาม ละไม้ คล้ายงวงเทพกุญชร ประคองช้อนยกคันสินชัย หน่วงขึ้นซ้าย ประลองปิน ฟ้า ดินกำปนาตวาดวาย พยอม พยา วนภาลัย ด้วยอิทธิฤทธิไกร มาเหอะมา